อยู่นี่ ผมเห็นเด็กเจ้าเลยผมนี่เจอตอนไปไปเบี้ยเลยตากว่ามู
อ่าสวัสดีครับ Bam Similan ครับได้รับแจ้งมานะครับว่ามีงูเข้าค่ายทหารครับสงสัยอยากมารับใช้ชาตินะครับก็หลังจากที่ประเมินสถานการณ์แล้วก็ดูเมื่อกี้ครับก็นี่ครับอยู่ในล้อยางนี่ครับอยู่ข้างใต้นี่ นะฮะอ่า ยังไม่รู้นะครับว่าเป็น
แม่ขี้ข้านกับตายมั้ง
เป็นงูอะไรนะฮะ
โอ้มาแต่ข้างแรงนะ
ผมกี่คนนะ
ก็เออทหารเขาก็มีความกลัวนิดหน่อยฮะเห็นเกล็ดเห็นหลังแล้วนะครับคาดว่าเป็นงูเห่าแน่นอนแต่ก็ไม่ทราบได้ว่าจะเป็นงูเห่าพ่นพิษไหม โอเคเป็นงู สายถุยป่ะเนี่ยเพิ่มขยับตัวละตัวเมียด้วยนะครับ มาถือกล้องให้พี่หน่อย มืออย่าสั่นนะ
ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องฝากครูมาเรียนพิเศษแล้วเนี่ย
ต้องฝึกครูมันเป็นของใกล้ไอเรื่องใกล้ตัวครับเขาจะได้มีวิชาแล้วก็รับมือได้ ฟรีครับ น้องมานี่ มาอยู่นี่ ใส่รองเท้าให้ดี ใส่รองเท้าให้เรียบร้อย เอ่อพี่ครับอย่าเข้าเข้ามาเลย
ฮะ
อย่าเพิ่งเข้ามาใกล้นะมันจะเดือด อ๋อ โหกำลังสวยเลย เห็นไหมเห็นงูยัง
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
ไหม
อีจ้าเอ๋
ยังไง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแบบนั้นเลย
เดี๋ยวเราจะไปที่พื้นที่กว้างๆฮะ
ฮะ จะไปไหน
จะไปพื้นที่กว้างๆหน่อย ไปไปตรงลานนี่ดีกว่า เพราะมันจะตื่นไม่ได้
ไปข้างหน้าก็ถอยไปข้างหน้าประจำได้ไหม
ได้ครับได้เดี๋ยวคนเยอะมันจะตื่นนะฮะ
อ๋ออ๋อ
เอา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 
โอ้ยโห
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาถุงผ้าให้พี่หน่อย
ที่ไหนครับ
อ่าตรงบนโต๊ะ
เกตตุ้งป้าพี่ก็ดิ มันโตมันโตเนาะโต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง
งูมันจะจับทุกการเคลื่อนไหวอะฮะนี่น้องวิ่งไปแต่นี่
ครับ
เอา ต่อเติมนะก็
ครับ นั่นแหละผมบอกว่ามันโจ้เบื่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ดื้อดื้ออย่าดื้อลูกอย่าดื้อ อย่าให้แบมทำแรงๆไปน้องเจ็บ มามาใกล้เลย เห็นไหมครับงูมันจะเยี่ยวปากสามารถฉกได้นะครับ
ครับ
ไม่ได้เลยเราต้องจับแบบถูกวิธี มา มีปรสิตในปากด้วย มีเลือดในปากด้วย นะครับ ก็ สำเร็จนะครับเห็นว่าดอกจันเมื่อกี้นะครับเราอาจจะดูว่าเป็นเหมือนงูเห่าพ่นพิษนะแต่ว่าไม่ใช่งูเห่าพ่นพิษครับลายดอกจันแปรผันเฉยๆนี่ครับเขี้ยวพิษอย่างนี้ น้ำพิษจะสีเหลืองเห็นไหม
อืม ฉีด
ระวังนะฮะฉีดแล้ว นี่ครับโอเค กลับถุงแล้ว กลับถุง ครับ กลับด้านในเป็นด้านนอกครับ
กลับตุงกลับตุง
วิธีการจับเอางูใส่ถุงนะครับเนี่ยเป็นส่วนที่แบบนะครับทางกู้ภัยแล้วก็ผู้ช่วยเหลือหลายคนนะครับ ต้องควรระวังอย่างยิ่งนะครับเพราะงูอ่ะมันจะกัด ถุงแล้วก็มาพาดกันตรงนี้เยอะผมทุกครั้งเลยนะครับผมก็กลัวมากเช่นกัน
มึงกล้าไหมประมาณ
ผม มันติดเลยผม มึงเอากิน
คนไปเลย
เลยมึงนูทกมาลุยนู
อืม อืม
โอเคเรียบร้อยครับการจับงูเห่า
ครับผม
ก็ขอบคุณมากครับสำหรับทีมกองพัน สพปนะครับที่ช่วยแจ้งและแนะนำมาส่วนงูนี้ก็จะไปหาพื้นที่ปล่อยในธรรมชาติหลังบ้านท่านครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับครับ